ตัวแทนเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ลำปางและลำพูนที่ร่วมโครงการแพะแกะล้านนาของกรมปศุสัตว์เข้าให้ข้อมูลกับนายพลพัฒน์สีแดงอัยการคุ้มครองสิทธิ์สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูนเพื่อขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายหลังจากที่เข้าร่วมโครงการแพะแกะล้านนาโดยได้รับสินเชื่อรายละ 200,000 บาทจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรซื้อแพะแล้วก็มาปรับปรุงโรงเรือนแต่ว่าต่อมาค่ะพบว่าพ่อแม่พันธุ์แพะที่ได้รับกลับทยอยตายแล้วก็ติดเชื้อโรคบรูเซลโลซิสหรือว่าโรคแท้งติดต่อทำให้เกษตรกรไม่มีเงินส่งคืนกองทุนในต้นเดือนกันยายนนี้ อัยการคุ้มครองสิทธิ์สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่าเบื้องต้นให้เกษตรกรยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะลงบันทึกการสอบข้อเท็จจริงกับเกษตรกรแต่ละรายและทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จะนัดหารือกับตัวแทนกรมปศุสัตว์เพื่อหาทางออกให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดในวันที่ 9 กันยายนนี้
ดังนั้นในเบื้องต้นช่วงนี้นะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลลงในเอกสารดังกล่าว หลังจากที่ท่านกรอกข้อมูลเสร็จท่านลงชื่อไว้ แล้วผมจะรวบรวมปัญหาทั้งหมด และเอาปัญหาทั้งหมดนี้ไปพูดคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 9 กันยายนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีหนังสือเชิญทางกรมปศุสัตว์ให้ส่งตัวแทนเข้ามาร่วมเจรจาในวันที่ 9 กันยาด้วย ถ้าในวันที่ 9 กันยาผมได้ข้อสรุปแบบไหนก็ตาม ผมจะนัดเกษตรกรพวกท่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมารับทราบปัญหาและแนวทางในการที่หน่วยงานของรัฐจะแก้ไขให้แก่ท่าน
ณเวลานี้ก็คือด้วยความเป็นจริงก็ ปลดหนี้อย่างเดียวครับ ขอปลดหนี้อย่างเดียว ทางอื่นไม่มี เพราะการฟื้นฟูเยียวยาเนี่ยมันจะเป็นการมาเพิ่มภาระแล้วยืดระยะเวลา ยืดหนี้ให้กับเกษตรกรแล้วยืดความกังวล คือมันไม่จบ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะช่วยให้เกษตรกร หมดภาระก็คือปลดหนี้อย่างเดียวครับ
นายวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 จังหวัดลำพูนได้ลงไปพื้นที่เพื่อดูปัญหาจริงที่เกิดขึ้นทั้งที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่ค่ะพบว่าเกษตรกรเดือดร้อนจริงแพะในโครงการตายเกือบหมดนะคะโดยได้มีการตั้งกระทู้หารือในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วและอยู่ระหว่างรอคำชี้แจงจากผู้ที่รับผิดชอบค่ะ ขณะเดียวกันได้เข้าพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ทราบว่าตอนนี้ทางกรมได้หาทางเยียวยาให้กับกลุ่มเกษตรกรดังกล่าวด้วยการทำโครงการส่งเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและวางแผนโครงการช่วยเหลือหลายโครงการอย่างเช่นโครงการธนาคารโคกระบือซึ่งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์จะลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นกับเกษตรกรอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะ